แตงกวาครับแตงกวา ใบยาวใบบางครับ นี่ในพันธุ์แตงกวา จะโตช้ากว่าพันธุ์ทั่วไปนิดนึง ใบก็จะยาวมากครับ
ไอ้โบ้ยจะมารถอยู่ มันอย่างเดียวต้องเป็นซึ่งทำอะไรตะเกียนมันดู หวาน
ใบก็สวยอยู่นะครับพันธุ์แตงกวาเนี่ยใบยาวใบยาวมากดูดิ ใบก็ไม่กว้างนะครับใบก็ยาว ใบบางมากนี่โคตรยาวเลย ยาวแต่ไม่ใหญ่นะครับ